สำหรับเพื่อนๆนะครับ หลายคนนะครับที่โพสต์ Facebook นะครับ แล้วอยากใส่เสียงเพลงนะครับ ลงไปบนโพสต์ของเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีการใส่เพลงนะครับ ลงในโพสต์ปกติบน Facebook ของเพื่อนๆนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ Facebook ของเพื่อนๆก่อนนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่โพสต์ปกติของเพื่อนๆนะครับ สมมุตินะครับ ผมจะใส่เป็นรูปภาพนะครับ สมมติผมเอารูปนี้นะครับ แล้วกดที่คำว่าถัดไปนะครับ พอเรากดที่คำว่าถัดไปมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับ จะเห็นรูปภาพนะครับ ที่เรา อัพมาเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆครับ มาเลือกที่คำว่านะครับ แก้ไขนะครับ พอเพื่อนเลือกที่คำว่าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่ตัวนี้นะครับ พอเพื่อนเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่าเพลงนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการนะครับ หาเพลงนะครับที่เพื่อนๆต้องการนะครับสมมุติผมจะเอาเป็นเพลงนี้นะครับ ก็แตะไปนะครับ หลังจากที่เราเลือกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็นะครับสามารถนะครับ ปรับแต่งนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ปรับแต่งข้างล่างเนี่ยนะครับ เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดที่คำว่าเรียบร้อยนะครับ พอเรากดที่คำว่าเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรานะครับสามารถนะครับเลื่อนนะครับ ตัวนี้ลงไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ของหน้าจอนะครับเนี่ยผมจะเลื่อนลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วกดนะครับ ให้กดที่คำว่าเรียบร้อยนะครับ พอเพื่อนกดที่คำว่าเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เพื่อนๆจะมาใส่ข้อความอะไรก็ได้นะครับ สมมติผมจะใส่ข้อความนะครับ จุดๆๆนะครับ เท่ากับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดโพสต์ได้เลยนะครับ ปกติเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการนะครับ สร้างโพสต์นะครับ โดยใส่เสียงเพลงไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ลองทำตามนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับโกโก้สมายล์สวัสดีครับ